สุกี้แห้งทอดกรอบจากแผ่นแป้งเวียดนามขอบกรอบๆตรงกลางนุ่มๆ นำไข่เบอร์อะไรก็ได้มาใส่น้ำจิ้มสุกี้ตัวที่ชอบลงไปวันนี้ป้าใช้ของพันท้ายนะคะปริมาณน้ำจิ้มสุกี้ที่ใช้กะกะเอาได้เลย
ป
ใส่แล้วก็ตีผสมให้ไข่ไก่และน้ำจิ้มสุกี้เข้ากันนำแผ่นแป้งเวียดนามมาวันนี้ป้าใช้ยี่ห้อ
อืม
ทรี เลดี้ ขนาด ยี่สิบสอง เซนนำแผ่นแป้งมาหนึ่งแผ่นนะคะ
อืม
ทาไข่ที่ผสมกับน้ำจิ้มสุกี้ไว้แล้วลงไปทาให้ทั่วๆได้เลยนะคะ
ไอ
จากนั้นนำเครื่องสุกี้ใส่ลงไปเช่นผักกาดขาว แครอทต้นหอมวุ้นเส้นคือในส่วนนี้เนี่ยปรับเปลี่ยนเองได้ตามชอบอ๋อเดี๋ยวป้าจะใส่ปูอัดลงไปด้วยกรรไกรที่ป้าใช้ตัดปูอัดเนี่ยเป็นกรรไกรสำหรับอาหารโดยเฉพาะนะคะ โนอาม่านะ ตักไข่ที่ผสมน้ำจิ้มสุกี้ราดเพิ่มที่ด้านบนเล็กน้อยนำแผ่นแป้งมาอีกหนึ่งแผ่นทาไข่ผสมน้ำจิ้มสุกี้ให้ทั่ว คว่ำแป้งด้านที่มีไข่ประกบกันกดให้ติดกัน ถ้ามันไม่ยอมติดกันให้รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวแผ่นแป้งนิ่มลงเขาจะติดกัน หรือไม่ก็ทาไข่เพิ่มก็ได้ เมื่อใส่ไส้เสร็จแล้วให้รีบนำลงทอด วิธีการทอดนำน้ำมันพืชใส่กระทะตั้งไฟให้ร้อน วิธีเทสว่าน้ำมันร้อนได้ที่หรือยัง ลองหย่อนแป้งลงไปค่ะถ้าแป้งจมลงไปในน้ำมันแป๊บหนึ่งแล้วฟูขึ้นมาแบบนี้คือน้ำมันร้อนได้ที่แล้วนะ นำแป้งที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปทอด ใช้ไฟกลางหรือไฟกลางค่อนไปทางแรงได้เลยนะคะ ทอดไปเรื่อยๆจนแป้งส่วนที่อยู่ในน้ำมันกรอบดีก็พลิกกลับด้าน ถ้าแป้งมันเอียงก็กดๆให้แป้งทั้งหมดจมลงไปในน้ำมันด้วยเด้อ เมื่อแป้งกรอบดีทั้งชิ้นแล้วก็ตักขึ้น โรยพริกไทยต้นหอมผักชีตามชอบ นำน้ำจิ้มสุกี้มาใส่พริกกระเทียมบีบมะนาวซะหน่อยคนให้เข้ากันจัดเสิร์ฟคู่กับแป้งที่เราทอดไว้เสร็จแล้วจ้า เมนูนี้ทำแล้วแนะนำให้รีบกินนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวแป้งจะหายกรอบ